มาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งแสนซับด้วยกันนะครับ
ผมโชคจาก Concrete Decor Thailand นะครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่
วันนี้เราจะมาทำงาน DIY ตอไม้ผุครับ ไอตัวตอไม้ผุก็จะเป็นตัวกระถาง หาได้ทั่วไปเลยครับ ไอพวกวัสดุเหลือใช้ทั่วไป
เอ๊ะและอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์เหรอครับ ก็จะมีตัวลูกกลิ้ง ตัวลูกกลิ้งเนี้ยมันก็จะเป็นลายไม้อยู่แล้ว แค่เพียงเรากลิ้งกับตัวปูนก็จะขึ้นเป็นลายเลย แล้วก็ activator activator ตัวนี้ก็จะเป็นตัวประสานช่วยให้เนื้อปูนยึดเกาะกับตัวพื้นผิวได้ดีมากขึ้น แล้วก็เหนียวแน่นมากขึ้น แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะเป็นผงล็อกแบบแบบสูตรน้ำ จริงๆมีสองสูตรครับ ก็คือสูตรผงเนี่ยจะเหมาะกับพวกงานสแตมป์ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าพวกงานไฮไลท์หรืองานอะไรเนี่ยมันจะเกี่ยวกับพวกผงล็อกแบบด้วยเนาะ แต่งานนี้เราเลือกใช้เป็นตัวผงล็อกแบบสูตรน้ำโอเคครับ
เรามาเริ่มทำกันเลย
ก็ใช้ตัวปูนหนึ่งไซหนึ่งเนาะ ตวงตามที่ต้องการเลยครับผม แล้วเราก็คนให้เข้ากันก่อน ก็คือเข้ากันแล้วก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็ใช้ activator activator นี่ก็ใช้แทนน้ำเลยนะฮะ ผสมไปเรื่อยๆจนกว่าที่ว่าตัวเนื้อปูนเนี่ยก็คือจะไม่ให้เหลวเกินไป ถ้าว่าเหลวเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราโอบปูนเนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวเราก็เช็คดูอีกทีนะครับว่ามันข้นหรือมันเหลวด้วยการที่ว่าเราใช้มือคนด้วยเนาะ อ่ะ เนี่ยครับที่บอกว่าสามารถที่จะปั้นได้ก็คือเหลวประมาณนี้ครับผม ดูตัววัตถุนะครับว่ามันลื่นเกินไปไหม ถ้าว่ามันลื่นเกินไปก็ใช้ของมีคมนะฮะกรีดให้เขาเป็นลายนิดนึงเพื่อการยึดเกาะกับไอตัวถังตัวนี้กับปูนจะได้ยึดเกาะได้ง่ายขึ้น วิธีการโอบง่ายๆเนาะปั้นๆขึ้นมาพอประมาณ แล้วก็ใช้วิธีการลูดขึ้น แล้วก็ค่อยๆตบเขานิดนึงเพื่อให้เขา อ่าประสานกัน เห็นไหมครับว่าตัวเนื้อปูนกับตัวของของเราก็จะติดกันไปเลย ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราผสมตัว activator เข้าไป ลองสังเกตดูนะฮะว่าไอ้ตัวที่เราโป๊เข้าไปเนี่ยตัวเนื้อปูนจะประสานกับตัวถังได้ดีเลย
แล้วต้องโอบปูนหนาขนาดไหน
หนาเกินไปถามว่าโอเคไหมอาจจะมีการหลุดนิดหน่อยเพราะว่าตัวน้ำหนักเขาอาจจะเยอะไปเราก็กดบางๆไปก่อน
ทำไมต้องโอบปูนจากข้างล่างขึ้นข้างบน
วิธีการโอบจากล่างไปข้างบนนะครับก็คือตอนที่ว่าเขาเรียกว่าปริมาณของตัวโอบไปเนี่ยครับมันก็จะเหมือนเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าความเรียบเนียนอาจจะไม่ได้เท่าที่ควรเนาะเราก็ใช้ผงลอกแบบแบบสูตรน้ำใส่ตัวฟอกกี้เนาะแล้วก็ฉีดเข้าไป พอฉีดเข้าไปแล้วก็ฉีดกับลูกกลิ้งนิดนึง อ่า พอฉีดพอฉีดกับลูกกลิ้งนิดนึงแล้วก็ตอนวิธีอ่าตอนกดนะครับก็กดอย่าแรง ในช่วงแรกกดให้ขึ้นลายก่อน นะแล้วก็จับไว้ตรงตรงอ่าเขาเรียกว่าตรงปลายเนี่ยจับไว้นิดนึงเพื่ออ่าตัวปูนเรายังไม่ได้จับตัวหรือยังไม่หมาดสนิทเนาะ อ่า แค่นี้ก็เกิดขึ้นเป็นลายแล้วครับ มันก็จะง่ายนิดนึงตรงส่วนไหนที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ติดพอเราก็ค่อยย้ำเขา นิดนึง ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวข้างบนเนี่ยเดี๋ยวพอมันหมาดแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บอีกรอบหนึ่ง กิ้งก็กิ้งเบาๆไปก่อนเนาะกิ้งให้เกิดลายไปนิดนึงก่อนแล้วก็ถ้าลายยังไม่เด่นชัดพอก็สามารถที่จะกิ้งได้เพิ่มอ่ะทีนี้เราก็มาดูข้างบนนิดนึงเนาะข้างบนตรงนี้ เรายังไม่ได้เก็บเนาะเราก็อ่าปั้นปูนเล็กๆมา โปะเลย พอมันครบรอบแล้วเดี๋ยวเรามาดูความแข็งของเขาอีกนิดนึงเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวปิดจะยากกว่านิดนึงเพราะว่าเขาเกาะตัวอลูมิเนียมนะฮะ พอตอนเกาะเสร็จแล้วตรงนี้เราก็ใช้นิ้วเขี่ยนิดนึงเพื่อให้เขาเข้าเนื้อกันเนาะ ก่อนที่เราจะกิ้ง หลังจาก รอปูนให้แห้งสนิทแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำสีตัว เปลือกไม้ข้างนอกกัน สีที่เราใช้นะครับก็จะเป็นสีแอนทิกเนาะ ก็จะเป็นสีรองพื้นตัวสีน้ำตาลแล้วก็ไฮไลท์เป็น น้ำตาลมะเกลือ วิธีการใช้ก็ รอบนี้เราก็จะใช้แปรง ทำไมถึงต้องใช้แปรงใช่ไหมครับก็พวก texture พวกนี้มันจะได้เข้าไปแต่ถ้าว่าเราใช้พวกลูกกลิ้งอาจจะเข้าไปไม่ลึกพออ่ะวิธีการใช้ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าว่ามันข้นเกินไปเราก็ผสมน้ำได้อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าแต่ตัวนี้เราก็จะใช้เพียวนิดหนึ่ง เพื่อสีแน่นๆ ทานี่ก็ทาแล้วแต่เลยนะฮะ ทายังไงก็ได้ให้สีเขาเปลี่ยนไป
ทาไปแล้วสีมันหนืดต้องทำยังไงครับ
อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับว่า ตัวสีตัวนี้ถ้ามันหนืดเกินไปเราสามารถที่จะทำละลายด้วยตัวน้ำประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ ครับหลังจากทาเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรารอให้แห้งก่อนเนาะก่อนที่ว่าเราจะมาทำ ตัวไฮไลท์ต่อครับหลังจากสีรองพื้นแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำไฮไลท์ไฮไลท์เนี่ยก็จะเป็นตัวน้ำตาลมะเกลือเนาะ ก็จะใช้สีอัตราส่วนของตัวน้ำเนี่ยเป็นสองเท่าของตัว เนื้อสี เช่นตัวนี้ สีหนึ่งใช่ไหมครับน้ำก็จะเพิ่มไปสอง อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับก็คน คนให้เข้ากัน ประมาณนี้ครับ ได้แล้วเราก็ เหมือนเดิมเลยก็เตรียมผ้า เตรียมผ้าไว้หน่อยนึงเผื่อถ้าว่าเรารู้สึกว่ามันเข้มเกินไปหรือ มันรู้สึก ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เราก็สามารถที่จะเช็ดออกนิดนึง เนาะ ไปก็เช็ดออกนิดนึงเห็นไหมครับว่าตรงที่ว่าเราเช็ดออกเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นอีกสีหนึ่ง ทาไปเรื่อยๆ ทาให้ อ่า ชโลมเลย มันก็จะเข้าไปในตัวเนื้อเนื้อปูนเลย กับสีรองพื้นเราไว้อย่างที่เห็นนะฮะว่าเห็นไหมครับว่ามันแตกแตกลายขึ้นหรือเพิ่ม texture มากขึ้น เราก็ค่อยๆเช็ดไป แล้วก็วิธีการเช็ดแบบเช็ดรอเนาะก็คือไอ้ตรงรอยต่อที่ว่าเรายังไม่ได้ทำเนี่ยเราก็ เช็ดให้มันอ่อนลงก่อนเผื่อตอนที่ว่าเราต่อสีมันก็จะได้ง่ายขึ้น ครับหลังจากไฮไลท์เสร็จแล้วนะครับเราก็คัดพวกเส้นพวกสีเสร็จแล้วเนาะเราก็รอให้แห้งสนิทแล้วเราเราก็จะมาเคลือบตัว ดับเบิลยู ร้อยต่อนะครับ ครับหลังจาก ทำไฮไลท์สีเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะมาเคลือบด้วย ดับเบิลยู ร้อย เพื่อป้องกันผิวหน้าให้ยืดอายุการใช้งานนะฮะก็ ปกติก็จะใช้เป็นตัว ลูกกลิ้งใช่ไหมครับแต่ทีนี้เหมือนอย่างที่บอกไปขั้นตอนแรกว่า เราลงรองพื้นเนี่ยเราก็ใช้เป็นแปรงใช่ไหมครับตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่า texture เขาจะขึ้นมาก็วิธีการเคลือบก็คือทา ไป ในขั้นตอนแรกตอนแรกก็จะอ่า เห็นไหมครับว่าสีก็จะออกเป็นนมนมหน่อยเป็นสีขาวขุ่นหน่อยแล้วเดี๋ยวเขากลับมาเป็นสีเดิมนะฮะก็คือทาชโลมไป ให้หมดก่อน พอเคลือบไปแล้วนะถ้าว่ามันเริ่มคืนสีผิวแล้วเนาะมันจะเหมือนกับการที่ว่าเคลือบไปสีตัวที่ว่ามันเป็นสีขุ่นเนี่ยก็จะชัดขึ้นแล้วก็จะใสขึ้น จะไม่ขุ่นแบบนี้ วิธีการเช็คว่าเขาแห้งหรือไม่แห้งก็อ่าอย่างที่บอกไปนะฮะถ้าว่ายังไม่แห้งก็จะเป็นสีขุ่นแบบประมาณนี้ ตัวเคลือบน้ำยานะครับก็จะใช้เวลาแห้ง สิบหกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะแล้วก็เอาไปวางตกแต่งภายในหรือภายนอกของอาคารก็ได้สีตัวนี้ใช้เป็นสีแอนทิคนะครับก็จะใช้ตั้งแต่ตัวรองพื้นจนไปถึงตัวไฮไลท์เลยนะครับแล้วก็บวกกับตัว ดับเบิลยู ร้อยด้วยเนาะมันก็จะยืดอายุการใช้งานได้ไปอีกทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการทำกระถางต้นไม้พิมพ์ลายของ DIY ด้วยตัวเองนะครับก็คือสามารถที่จะทำได้เลยแล้วก็ครั้งหน้าเราจะพาไปทำอะไรก็ คอยติดตามชมคลิปของเราด้วยนะครับ